พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม พาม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 พะรำพาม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 
อากาศบนที่สูงนะครับ กังหันลม at เขาค้อ ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกานะครับ นี่ จุดนี้น่าจะเกือบสูงสุดแล้วมั้ง แจ่มมากเลย อันนี้เป็นวิวข้างล่างนะครับ บรรยากาศลมโคตรเย็น เดี๋ยวให้ดู 360 องศานะครับ นี่รอบรอบ โอเค ถือว่าเด็ดนะครับ ดูบรรยากาศใกล้ๆกันเลยนู่น
ไปครับ จะได้ยังไปเบิ่ง
ถึงแล้ว The King Kong at เขาค้อ โอ้สูงสูงอยู่ครับพี่น้องมองกังหันลมเขาค้อเลยพุ่นนะ ปึ๊บนี่กังหันลม กังหันลมใหญ่ คนกับบ่หลายปานใดครับบ่หลายปานใด แต่ก็มีเรื่อยๆถือว่าบ่แออัดครับ นี่บรรยากาศด้านบน คิงคองเขาค้ออย่างนี่ แดดบ่ค่อยมีครับก้อนเมฆ หลายมากกว่าบนที่สูง วันนี้น้องดำวีโก้พามาเที่ยวนะครับ ครัวคิงคองวันนี้น่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟอยู่พุ่น กับจุดถ่ายรูปชมวิว วันนี้ไอ้แมนยูมาเที่ยวไหนครับ
เอ้าโทรศัพท์อยู่ไหน
เที่ยวไหน เขาค้อแมนบ่ แมน เอาไปเบิ่งคิงคองบ่ครับ ยิ้มสู้ๆสองนิ้วหน่อย แหมไปเลย
ว่าผมที่คนโทรศัพท์เลย
เดี๋ยวค่อยเบิ่งนี่ไปเบิ่งคิงคองกัน
หิวเขา
รู้แต่ค่ะจมูก
ไปปรับวิจมูกแล้วให้แม่นุกใส่ให้ เดี๋ยวขอบเพิ่นบ่ให้เขาเด้
มาให้เขาแม่ลูก เอา ครับจะค่อยถอดออกแป๊บเดียว ครับไปก่อนนะ
ไม่มีที่ไอ้อะไรที่นอนกลางเต็นท์เนี่ยนะ เนาะ
น้องมีไดโนเสาร์
ครับไม่ต้องคิดมากด้วย
ต้นคิดมา
คิงคอง อันนี้ละคิงคองจุดถ่ายรูปเยอะอยู่นะครับ
อ๋อเออรอเอาลูกเดี๋ยวเสียงดังเอาเครื่องพี่จับอะเสียงดังเอาไปให้เขา
ฮัลโหล
อะไร
เท่าไหร่ครับ ค่าเข้าชมคนละ60มีจ่ายไหม
จ่ามา
เด็กคิดไหมพี่
อันนั้นลูกน้องลี
ค่าเข้าชมคนละ60โอเค มีค่าบริการเข้าชมท่านละ60นะครับ
เด็กเข้าฟรี
เด็กเข้าฟรี
โย
ในบรรยากาศมาแล้ว
ดีๆครับ มาใส่ดีๆก่อนแล้วมาสิ
ก็หลักๆ
แม่
เป็นที่ถ่ายรูป
โยเอ้า เออว่าน้ำดีๆบ่มาก
ไดโนเสาร์
ดีๆของเขาเนี่ย
คิงคอง
เป็นยังไง เอามันย้อนลงเขาดู ก็ต้องเห็นมันใส่ผ้ายาวนั้นเด้อ มีข้างเบื้องโลก เฮ้ย นี่ยังบอก
มาดูชมวิวฝั่งนี้
แห้งเลย มีคนหัก
ว้าวคิงคองใหญ่มาก มีรถตุกๆพร้อม วิวนี่หลักล้านสุดยอด ค่าเข้าแค่60นะครับ
โอ้พี่จอละคร
มีอุ้ยตัวอะไรบ้างนั่น
ไปเบิ่งดู
เยอะจังเลย
60 บาทคุ้มมากเลยไหมค่าเข้า
มีตัวอะไรเนี่ยลูก มันตายกับตัวนี้บ่
ตาพี่ไทยกับตาครับ
โอเคเลยนะครับ ที่ถ่ายรูปโคตรเยอะ
เร็วเร็ว
ขณะนี้เวลา
มันบ่เป็นอย่างครับ
15:28 น.
เฮ็ดใช่ไหม ได้จังสิไหม
มีดอกไม้มองถ่ายรูปเด็กน้อยหลายคักบัดเนี่ยมีทุกตัว
ไป
เต็มเลย
อีก บ้านกางเกงไม่เห็นเห็นไหมดู
แม่กับลูกอ่ะพากันถ่ายรูปมากคักลูกชาย บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีค่าเข้าแค่60 บาทเอง วิวโคตรสูงเลยตรงเนี้ย
โอ้ยอันนี้อะไรยูอันนี้อีหยังวะ
แบทแมน
เออแบ็คแมน ใช่ปะ
ยัง ที่เป็นไทโตกัปตัน
ไปไหน พี่ทั้งพี่ครับ
ให้เบิ่งรอบๆครับเดี๋ยว
แบบนึก
อย่าทางงานพี่
เจ้าของ
ไทกัปตัน
คลิปสิไปถ่ายรูปแล้ว
อยู่โอ้โหมันมี กลางเต้น
อันนั้นนี่จุดกางเต็นท์พร้อมโอ้หลายหลายไปเบิ่งไปเบิ่ง
เราที่เขาไป
จังบาทวะ
ต้องถามเขาอ่ะเมื่อหลังจะได้มาไหมอ่ะ
ที่ไปได้กัปตัน
โอ้กัปตันอเมริกา สูงมากเลยครับวิว คิงคอง อันนี้เป็นโดมโดมน่าจะเป็นห้องพัก อันนี้ก็กำลังมาเคยมาครั้งแรกนะครับเนี่ยบ่แน่ใจว่าเป็นอีหยัง ห้องพักแน่ๆเลยตรงเนี้ย เตาแก๊สพร้อมอย่างน้อบาดนี้ มันจะเป็นโดม สงสัยครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันคืออีหยังอันนี้ มันคืออีหยัง ข้างล่างมีหมองกางเต็นท์พร้อมครับ โอ้ อย่างแจ่มเลย หลายคักบาทนี้พี่น้องกางเต็นท์ก็มีครับบ่รู้ราคาเด้อครับอันนี้บ่ได้ถามมา เหมือนเพิ่นกำลังเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอน บ่มีคนนะเราไปสำรวจ ที่รักมันเป็นห้องนอนอ่ะ ดีมากเลย
ได้ ได้
แจ่มมาก แต่ว่ามีคนอยู่เที่ยวมั้งนี่ บ่รู้เพิ่นเปิดใช้บริการหรือยังน่าจะยังบ่ทันเปิด
เออนี่มันเป็น ไผล็อกวะ ลูกป้านวะ
เพิ่นล็อกไว้เพิ่นล็อกไว้ลูกเข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้ ดีมากเลย ตื่นมาก็โอเค
ตาเขาลง
อืมของกินหมูกระทะอยู่นี่
พ่อผมอยากเขาลงหมูได้บ่พ่อผม
นี่ ตรงนี้ ตื่นมากอะเขาค้อเลยครับ
พ่อผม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 
อุ้ยคืนเท่าไหร่วะอ้าย
อยากเขาลงหมูนี่ได้บ่
ครับบ่ได้บ่ได้ลูกลงบ่ได้
นี่ ดู
ตื่นมากอะหมอกเต็มเลยแหละครับเนี่ยคิดว่า
อยู่ ยืนนะ
แต่คิดว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดใช้บริการบ่มีผู้ใดเข้าพักจักคนเลย บ่น่าทันเข้าอ่ะเหมือนช่างกำลังเฮ็ดงานอยู่เลยครับ ช่างมันกำลัง
ทายเป็น
ก่อสร้างอยู่ เดี๋ยวก่อนกลับผมไปถามราคามัน
ทายเป็นลมมันนาน
ว่าจั่งใด
ค่ะ นี่ไหมนี่ไหม
ทายแล้วทายแล้วกด
โอเคคลิปนี้เดี๋ยว
กด
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ
กด
ครับไปมาใส่รองเท้าดีๆ
เดี๋ยวไปหาถ่ายรูปเบิ่งสถานที่ก่อน
โอเคใส่ดีๆเลยรองเท้าไม่ต้องเหยียบสุด
แต่ที่พักตรงเนี้ย น่ามามากเลยนี่ เปิดบ่ได้เพิ่นล็อกไว้อยู่
อ่ะมันก็โอเคเราเดี๋ยวเราห้องนอนก็อยู่เนี่ย
ห้องน้ำในโตมีถังแก๊สพร้อมเฮ็ดแนวกินได้พร้อม
อยู่ใส่ให้มันถือทางด้วยนะลูก
บ่รู้ว่าคืนเท่าใดนะ
บ่ถือทาง
เดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แอบเบิ่งนี่แอบเบิ่ง <laughs> แอบเบิ่งครับ
อันนั้นมันเป็นเต้นกระโจมโอ้อันนี้สิแพงอยู่
อันนี้บ่รู้คืนเท่าใดอันสิแพง
แพงอยู่
ทั้งเต็นท์กระโจมเนี่ย ก็มี นี่เต็นท์กระโจมกำลังเฮ็ดเพราะทันได้เปิดใช้บริการ เต็นท์กระโจมครับส่วนนี้ บรรยากาศนี่โอ้ร่มเย็นดีเย็นแบบ ธรรมชาติสุดๆนะครับสูดอากาศเย็นเต็มปอดเลยแหละ ส่วนข้างบนเนี่ยเป็นหม้องถ่ายรูปด้วยครับนี่ ยังแจ่มเลยแหละ มื้อนี้ คบซาลิซิงกับครอบครัวเขามาถ่ายรูปไปซื้อบ่ได้พักนะครับจะเดินทางไปจังหวัดพะเยาต่ออยู่
ที่ไทย ที่นี่ไทย
โอกาสหน้าน่าจะได้มาพักอยู่
ที่นี่ไทย
เพราะมันไทยชิงช้าให้ดูเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไฟทำนี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้องจังพอกันไหม
อยากเล่นชิงช้าอยากเล่นชิงช้า
สวัสดีครับ
ขอเบิ่งแม่ ขอเบิ่งแม่ ขอเบิ่ง
ชิงช้าดอกแดกดอกแดก